สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับอันนะคะ มีเดียของทีม MH ปักใต้นะคะ กับการแข่งขันฟุตบอลของไทยลีก 3 นะคะ ซึ่งวันนี้ทีม MH ปักใต้นะคะ เป็นทีมเหย้าค่ะ ทีมเยือนนะคะ ก็คือทีมนครศรียูไนเต็ดนะคะ ใครอยากรู้ว่าผลสกอร์เป็นยังไงก็มาติดตามกันเลยนะคะ ตามเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของโค้ชกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับนัดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชใหญ่ ค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็ เฝ้ารอนะครับเฝ้ารอคอยแมตช์นี้นะครับที่เราเป็นแมตช์แรกของครึ่งฤดูกาลนะครับเริ่มฤดูกาลครึ่งใหม่ก็เฝ้ารอนะครับว่าเราอยากจะเจอกับนครนะครับเพราะว่าในเลกแรกเราแพ้เข้ามานะครับเราอยากจะ แก้มือนะครับก็แก้ตัวก็ซ้อมมาเต็มที่นะครับก็หวังว่าผลงานที่ออกมาจะดีนะครับก็เดี๋ยว
ค่ะ
จบ90นาทีแล้วมาดูกันนะว่าผลจะเป็นยังไงครับ
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาฟังความรู้สึกของครูเอนะคะว่า แมตช์เนี้ยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างค่ะ
ครับก็สวัสดีครับแฟนบอลครับตอนนี้ผมครูเอ๋นะครับก็จะทำหน้าที่จริงๆแล้วเป็นที่ปรึกษาของสโมสรนะครับแต่เนื่องจากว่าโค้ชได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ผมก็เลยทำหน้าที่รักษาการกับโค้ชเอ็มนะครับอัครลักษณ์นวลละอสองคนที่ช่วยกันในเลก2นะครับ ก็อย่างที่ได้ติดตามข่าวนะครับของMH นะครับเขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับในเลก2พอสมควรนะครับส่วนของนครศรียูไนเต็ดนั้น ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนบ้างแต่ว่าเนื่องจากมีข้อจำกัดในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ยังอยู่เยอะนะครับก็เลยไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายแต่เรายังมั่นใจว่าทีมและก็ศักยภาพของเด็กที่มีอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้ในเลก2นะครับก็คิดว่าวันนี้เป็นเกมที่สนุกและก็บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้นะอากาศดีไม่ร้อนแล้วก็ฝนก็ไม่ตกนะครับก็อยากให้ แฟนบอลนะครับติดตามชมและเชียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือว่าจะชมทางเพจของสโมสรก็ได้นะครับก็คิดว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งแล้วก็อีก เรื่องหนึ่งก็เป็นเกมเขาเรียกเป็นเกมดาร์บี้แมตช์นะครับของเมืองนครนะครับไม่ว่าใครจะ ได้แต้มหรือไม่ได้แต้มเราก็ยินดีทั้งสองทีมอยู่แล้วครับครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ท่านประธานนะคะ ประธานสโมสรของ MH ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็วันนี้นะครับก็เป็นนัดแรกของเลกที่2นะครับก็ เจอกับทีมหัวตารางเลยนะครับนครศรียูไนเต็ด นะครับนะก็เป็นทีมเพื่อนบ้าน นะครับนะเพื่อนบ้านแล้วก็บ้านบ้านเดียวกัน ก็เป็นนัดสำคัญนะครับ เราก็ตั้งใจจะคว้า 3 แต้มให้ได้นะครับ เพื่อจะไล่จี้จ่าฝูง นะครับขึ้นไปนะครับ เพื่อเป้าหมาย ที่จะไปแชมเปี้ยนลีก นะครับทีมวันนี้ก็มีความพร้อมนะครับนะความพร้อมเรียกว่าเกิน 100%เลยนะครับ นักเตะอยู่ครบ แล้วก็ได้นักเตะใหม่นะครับเข้ามาเสริมนะครับนะแล้วก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจเอ็มเอส ให้ชนะ2-0 3 แต้ม
ขอบคุณค่ะ How are you today?
I'm doing good. I'm doing good. Good weather. I long travel to get here, but I'm happy I can be with the team.
Okay, thank you.
เป็นเกียรติที่ได้กลับ เจอนครอีกครั้งนะครับ
อืม
ไม่พูดเยอะหรอก เอาคืนแค่นั้นแหละ
โอเค ไม่พูดเยอะแต่เอาคืนเนาะทุกคนไปแล้ว
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช มีเชื้อชาติ ตั้งปัก ใต้ ตั้งนครศรีธรรมราชมาแต่ใด บรรยาไว้ฉลาดเฉลียวเที่ยวปฏิบัติ มีชื่อเด่นชัดในประวัติศาสตร์สืบทายาทสกุลใหญ่เกียรติไพศาลมีพระธาตุขวัญเมืองเรื่องสการ ตามตำนานชาติไทยได้มีมา จนบัดนี้ก็ยังมีความดีเด่น สมที่เป็นเมืองสำคัญอันสุดหา สมเป็นด่านด้านใต้ไกลคงคา เมืองรักษาเกียรติไว้ผู้ไทยเดิน
ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับ ทุกคนเลยนะที่ทุ่มเทนะครับเข้าใจนะครับเหนื่อยนะครับแต่ เห็นไหมผลลัพธ์ที่มันได้ออกมานะครับ คุ้มค่านะครับไม่สนใจรูปเกมเป็นไงนะ ไม่สนใจนะครับ สุดท้าย เราชนะ นะครับ
ครับพี่ก็นะก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับก็ดีใจมากวันนี้นะทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่เลย นะครับนะการเล่น พี่ถือว่าทุ่มเทสุดๆนะครับนะ ก็ นะเราก็นะครับขึ้นมาแล้วนะครับนะยกระดับขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วก็ เป้าหมายของการเป็นแชมป์หรือว่าไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับมันไม่ไกลเกินเอื้อมละ นะ วันนี้ก็เสียงแหบนะครับอาจจะพูดอะไรไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคน นะเราจะทำกันแบบนี้ทุกแมตช์ นะเราจะเป็นแบบนี้ทุกแมตช์เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับ